con tốt chúc đẹp nào ơi bông con mày này kinh khảo đẹp nhiều hay phi nong kinh đặc cả mưa phi ơi ไปดีสวัสดีย้ำเส้สาพี่น้องไปสูุ่กคนเนาะมินิการไม่ใช่ได้กต่อะไรพาพี่พีน่น้องนอนให้คือเก้าพี่น้องเอ้ยมาหาหนึ่งข้าวหนึงหน่ง,งน้ำอิดเบียร์อินหานก่อนพี่น้องเอ้ยมือแดงกะอะไรเข้านอนบ้านนะพี่น้องบา่าวสิได้เราลงเฮียนนะลงเฮียนมันจันแต่ว่าก่อนที่ไปเนาะเนี่นสิได้กะอยากขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกคนเนาะที่เข้ามาก็ได้กดแซ่ก็กำลังใจก็ติดตามให้แม่สิได้เนาะเนี่ยใชได้กะขอขอบคุณได้หลาย เฮ้ยยังน่กะที่ตามหับชุมไปน้ำกันนาะพี่น้องนอนี้เนาะอูเขาก็ตื่นวล ่ห้อยเสียงลูกเสียงหมูพี่ เออเฮ้ยเจมายดิเจมายดิยดกินมะฮองชุกพี่น้องออเอ้ดลูกแต่เศ้าน่ะ ขนบมบะมีพี่น้องอยู่ให้กินบังห h o o p กินยังละ่ะสบายดีลูกบ้ากันพงเป็นชั้นละตื่นพี่น้องเอ้ยวกับ ย้ำใ้กำห้ามเขาะจชิวเบื้องห้ามกระน้น ขอเตาปแดกินเนาขอกิบมะเขือมูกตัมะขั่วยอ้เท่าไขต้มนี่จากที่แม่ซื้อได้เกระมูกแดดพี่เอ้ย หาหุ่นพักหุ่นงาทุกคนแต่ว่าเข้ากับแค่านาเท่าเราพี่น้อยห,ห,หุ่นงาไว้คนหนึ่งผิประหาอยู่หาที่อื่อีกป,ป้าเล็กน้อยเลือกเขาเริ่มงาเลย จะได้ใช้ข้ามเลยก็ได้ใช้ข้าเรือยเาี่้นีน้อากาศดีดีพน้องถท้อง้า ท้องก,ก็ปูจะมีพี่น้องอ,กกองค์กรกองค้งานยุ่งทวนจ้ะต่าก,ก็ท่านกัก ทั้งที่ใครในห้องบริหารน้องอ้่เในห้องุดตรงหาดนะหยิดน้ากัโอ้วดขี้ได้งงใคได้ใช่ข้างเลยเด้อ ก็ได้โบริมานนะน่นเหี้ไก้กรีบ้านนี่รู้สักราบปีกันเป็แบบ กอยานนึงลูกละคนอีกลูกละคนนึงเดอหลังจากที่แม่สิได้กะหุดมักทั่วพากนี่แล้วก็สิไปหุดพักถักๆก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งมักหมอเข้าเพิ่นสิชุกแล้บ่บ่าวสิได้ดดคุมอยู่นะเก็บออกเด้เอเด,ด้อ

นีเป็นพักเทียมพี่น้องเอ้ยเป็นพักกาศด น้ำเก่งเท่าไเนี่น้อยปั่นเสาใช้ปลากระปิ้งหน้อยปลาชุบปาื้เนี่ยแม่ปิ้งปลามาปนเชื่อปลานาหนาหนึ่งปลาหนึ่งไปปปปปบ้านเด้อหาหกินใหจ่ายล้่ห 파라 제 커피 커피 กับปลาพี่น้องเอยปลาสามซีโต้กินแล้วจะเหาจกปลาหาอยู่หากินกอทับตรงเลนเล้ท้องเด้อพอตัูแม่ตัวกินข้าแล้วปลาทำไทจะเศ้าปลาต้นห้องห้อง มีว่าอยู่สวนตเต่าเจ็บเจ็บน้อน่าดินน้ำอยู่โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กดินมาเร็วเลยเขาไปมือ่นี เอาหญ้าเอขิหม,อมอ้อ่ะอาะเ่ไม่ไิได้กาอะไรมาเด็กเกี่ยวเขาชวยแม่นเกินตอนเศ้าอ่ะนะพี่น้องเอ่ยแม่สได้ากาเลยสิไปหาอยู่หากินสะก้อนพี่น้องเนาะอืม ไปบ่าสีบีไลด้แล้วคุจิโร่กับข่อยกะพ่อกบผู้แดงกะเอาพ่อหน้อไหมกะเอาพี่น้องเอาไปมืดพี่น้องมาแต่แนกินเป็นเนาะอืออันไหนอันพ่อเฮตตาบก็เอาพี่น้องเฮตตาเพลงเอาพี่น้องเอ้ยมึงปะไปเบิ่งมาสีไลดอยู่วพี่น้องเอ้ยคุจิโร่เพิ่งขุดไปขายพี่น้องซอยกันหาเงินพี่น้องเอ้ยลอยหนึ่งต่อหาสิบพันพี่น้องแอเลอเงินลงเฮนซอยกันพี่น้องเอ้ยแต่มืองเศร้าเนี่ยเพิ่งขายเลยพี่น้องลอยหนึ่ง ได้หาสิพันธ์เปนขายให้ละสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอแรงเงินลงเฮียนสบายดีป้าลูกไปผลกระสิตกแล้วพี่น้นองเอ้ยแต่ผู้นึงคุดอยู่พุนซอยกันหาอ่ะบ่าวคำไพ่เพิ่นกะไรีบ่าวคำไพ่ยักษ์พี่น้องเอ้ยขุดเขากันกับไอ้ป้าลูกมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่เด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเนาะเสียขยันยาววายักไส้พี่น้อง จะกันยาวก็มีอยู่แต่ว่าบยอยากใส่จักเป็นยังเอากระไ่เพื่อ,อน,นแบบสบ,สบายสบายพี่น้องเอ้ยอามืดผลมาเลยพี่น้องขอกลับไปหาอยู่หากินเช่นกันเขาเนี่ยเป็นคนคุชิโร่แต่แม่จะได้กะคือว่าเราไปน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพออยังก็เอาคือว่าเนาะโขลกกระปูกแดงพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยหูมันนะคุดเบ่งก้อนมาเนี่ยว่าสีบ่ได้เราก็คุชิโร่อยู่พุ่กก็คุดกับปูกแดงน่นะ ่ามื่อ้นแน้ะเออ่าเ็นหู้มันน่เด็กบนอ่ะ cô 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 một thằng cơ sở 2 đi จานในแม่สะได้กะเลยออกมาแหละกะฮะกินพี่น้องเอ้ยกะปูกะอะไรมาไล่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือจะแกงกะปูใช้กัะจิโร่พี่น้องอืมพอได้กินกะมาเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมืดผลนะน,นะอืมโจขอกะเมื่อทิ้งสักก้อนมนนาเนาะไล่เต็ียมอีกจิโลแล้วกะปูแรงกะซองสำโตอะไรพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดกินสักก้อนมาเน,นี้นี่พี่น้องเลยมาหดเทียงเลยเนาะ

แก้สวยสุดๆขนาดนั่งอาจจะสองดวงสามดวงขอ

โซ่วงเนาะแกงใส่แกงใส่หลายฟัวนั่นแหละแบบผู้พลบุมักขมนะ นี่พี่น้องเลยช่องอันพอแล้วพี่น้องเอ้อยมะเกียงก่อนมาเดี๋ยวถอดจีโดก่อนพี่น้องใส่ขี่กันแต่เพิ่นมาสีขายก็ไม่ได้ขายแล้วพี่น้องเน็ตเขาได้กินนะตอนเสาร์เราคุดเราขายไนะเนาตไปคุดตอนแดงเน็พอได้กินนะใส่ขี่จิโดก่อนพี่น้อง thiệt lắm xe bài đen xuống tù Xuống tổ cả mau không phong đâu nằm Chị gì đấy những tù điện Nằm ma là Ủa, เอ้พ่อดะกินแต่กินเจ้าช่วงนี่พี่น้องเอ่วยช่ว่วยช่วช่วววเา,เาเอาไข่เอาเอาไฟเอาเอาไว้ใช่ไข่เนยโอยอไมดูไหม แม่งต okay. ื่นพี่น้องเอ้ยแม่บอกให้ก่เน็ะนำคนก็มาคุมจายในยห้าก็มาพบิ๊กบายพี่น้องบิ๊กบายออกไปโชว์เก่งเกนมันใหม่ออกเช็กก้อน đang nặng, đầu cái đầu cái, nặng lắm đó, đó, cái luôn

ข้าวก่อนพี่น้องกีนเมสเดลเอานึ้นข้าวอยู่แต่ให้จังได้มื่องานมาแล้วพี่น้องกินข้าวน้ำกันคือว่าหลือพี่น้องกินข้าวแดงกินข้าวแดงในถังมืองานตู้เม็ดตู้กินข้าวบาร์ตู้กินข้าวลำบาร์หรือไรอันเดียบตู้ก้านน้ำบ๊อเออขนาดอื้ออ้อกินข้าวพี่น้องกินอะไรทุกคนแกงจีโดพี่น้องก็ย้ำจีโดกับจีโด ไม่ไม่เผาเสียบเจ้าได้เขานะจับไล่นี่ก็ไม่คืค่มนะพี่น้องเอ้ยรอย่งตายต้องให้ตายไม่

เมสได้กะแลกินข้าวน้ำทำปลาเรียบร้อยนะเมสได้กะอยากขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกคนเนาะที่เขามากก็ได้ก็ชร์ก็กำลังใจก็ติดตามเมสได้เนาะเมสได้กะขอขอบคุณหลายคลิปนี้กะเพราะจำใน,นพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ได้พี่น้อง